สวัสดีครับพบกับผมโจนะครับ วันนี้จะมาดูไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีสดๆกันเลยนะครับ กับดวงของชาวลัคนาราศีต่างๆ ในเดือนสุดท้ายของปีเดือนธันวาคมนะครับ สำหรับเดือนสุดท้ายนี้ก็จะใช้ ไพ่ทาโร่ ชุดนี้ครับที่ชื่อว่า Llewellyn Tarot ซึ่งมันออกเสียงยากมากเลยนะครับ สะกดก็ยากนะครับ เป็นไพ่ทาโร่ เป็นมัน Llewellyn นี่มันเป็นภาษาของชาวเวลช์หรือเวลนะครับ มันก็เลยออกเสียงยากนิดหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาเริ่มการสับไพ่กันก่อนเลยนะครับ ก็จะตัดหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็จะมาเริ่มดูกันเลย คลิปนี้เป็นของชาวราศีกรกฎนะครับทำนายดวงเดือนธันวาคม เรามาดูใบแรกเรื่องการงานกันเลย ได้ Judgment นะครับ อันนี้แหมตรงประเด็นเลยครับหลายคนได้เกี่ยวกับการประเมินนะ ในช่วงธันวาคม Judgment นี่ชัดเจนเลยว่า ถ้าคุณทำดีไปทั้งปี อันเนี้ยเงินเดือนขึ้นเต็มโบนัสมาเต็มแน่นอน แต่ถ้าคุณ ทำมาแล้วผลงานไม่ดี กระท่อนกระแท่นก็อาจจะไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ มันจะเป็นการประกาศผลสิ่งที่คุณทำมานะครับ การเงินชาวราศีกรกฎ ได้ไพ่สี่เหรียญสี่เหรียญนี่คือ ถ้าสั้นๆอาจจะแทนการใช้ประหยัดเช่น เป็นเดือนส่งท้ายของปีที่คุณอาจจะได้ไปเที่ยวแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ ได้ใช้งบฟุ่มเฟือยเท่าไหร่นะครับ มี budget จำกัดอยู่ส่วนหนึ่ง แต่ว่าอีกความหมายหนึ่งก็คือ มีโอกาสได้วางแผนทางการเงินเอาเงินไปลงทุนศึกษาเพื่อจะเอาเงินไปลงทุนต่างๆ นอกจากการฝากธนาคารจะซื้อกองทุนต่างๆ อะไรก็ว่าไปนะครับ ความรัก ได้ไพ่ ควีนราชินีถ้วยนะครับ ก็คือถ้าคุณผู้ชายจับได้คุณจะพบรักถูกใจกับผู้หญิงวัยกลางคนในราศีธาตุน้ำนะครับ มีนกรกฎหรือพิจิกนะครับ แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะครับ ก็อาจจะโชคดีในเรื่องความรัก หรือก็อาจจะมีเพื่อนแนะนำความรักมาให้นะครับ ใบสุดท้ายสุขภาพอุบัติเหตุข้อควรระวัง ได้ราชาคาถานะครับ ก็ให้ระวังสุขภาพของผู้ใหญ่วัยกลางคนที่เป็นผู้ชายนะครับ อาจจะพ่อญาติผู้ใหญ่ผู้ชายก็ได้ครับดูแลสุขภาพของเขาให้ดีอาจจะเกิดการเจ็บป่วยได้นะครับ ก็จะขอจบคลิปของชาวราศีกรกฎเพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ